วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง นะอันนั้นก็เขาทำตามอย่างที่เห็นแหละนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาหรือบอกเขาได้ขนาดนั้น นะครับ นี่คือเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของ ผงแร่เหล็กไหลโคตรเหล็กไหล และเหล็กไหลหลายตระกูลที่อยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับ เหล็กไหลคุณภาพดีเนี่ยจะอยู่ที่ทุกถ้ำเลยนะก็ยังมีคนเก่งๆอีกหลายคนนะที่เขาตัดเหล็กไหลอยู่นะไม่ใช่รวมทั้งพระหรือครูบาอาจารย์ต่างๆยังมีเยอะนะผู้ชมนะเดี๋ยวว่างๆจะพาไปชมการขอ จริงๆเขาขอจริงๆไม่มีเสแสร้งเพราะเขาไม่ได้คนพื้นที่การขอเหล็กไหลถ้าขอในที่เดิมซ้ำๆนะครับก็รู้กันนะฮะเป็นคนพื้นที่ที่รู้กันเราลองเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปที่อื่นแล้วเนี่ยนะครับเขาไม่รู้ที่หรือเราหาที่เข้าไปแล้วก็เขาได้มาเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราพิสูจน์ได้นะครับตรงนี้ นะครับให้ไม่ใช่เขาพาเราไปนะ เราพาเขาไปครับ ผู้ชมหาเขาหาลำเนาเนี่ยพาเขาไปอย่าให้เขาพาเราไปคนที่ไปนั่งหรือไปขอ เขาก็จะเตรียมกันได้นะเขาสังเกตแค่นี้พอถ้าเราพาเขาไปถ้ำที่เขาไม่เคยมาเนี่ยนะเขาจะไปยังไงอะกันเนี่ย ต้องอย่างนั้นนะเป็นความเชื่อแล้วก็เราก็ต้องมีวิจารณญาณในการที่เราต้องทำอะไรสักอย่างให้ประจักษ์กับสายตาตัวเราเองนะครับท่านผู้ชม นะมาพูดเรื่องเหล็กไหลแล้วเดี๋ยวพูดกันต่อนี่คือเอาเหรียญโชว์เหรียญให้ดูนี่เหรียญชัยชนะ นะครับ ชนะชัยกลับกันฮะ ชนะชัยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย เป็นเหรียญที่ผู้ชมชื่นชอบแล้วก็ เอามาให้ดูนะครับว่าสำนักเขาสุนโมเนี่ยเขามีอะไรดีๆเยอะ นะครับนี่คือพระอาจารย์ตีเล็กแห่งชนแดนนะผู้ชม นะครับผู้ชมได้เห็นไปพร้อมกันที่ผมมาให้ดูอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลำเลียงไม่ใช่ลำเลียงนะนี่มันไม่ใช่รถยนต์เนาะ <laughs> นะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นตะกรุด เขาสุนโมนะครับมีทั้งสั้นทั้งยาวทั้งลูก M16 แล้วตะกรุดลูกปืน นะครับอยู่ที่นี่แล้วก็อัดผงแร่เหล็กไหลเข้าไปนะครับอัดเข้าไปอัดเข้าไปก็เป็นตะกรุดลูกปืนที่ผสมมวลสารต่างๆนะครับท่านผู้ชม นะให้ผู้ชมได้จับต้องได้นะครับ ก็เป็นพุทธคุณสุดยอดนะครับ มาถึงนี่เลยมาถึงตรงนี้เลยข้อสำคัญสุดยิ่งสุดยอดยิ่งยวดเลยแหละ อันนี้คือเป็น ตะกรุดของแร่เหล็กไหลที่อัดเข้าไปในนี้ นะท่านผู้ชมเห็นไหมที่เขาอัดเข้าไปในนี้ เห็นไหมมันตันเลยแล้วไอ้ตัวอย่างที่เขาใส่ให้ดูเนี่ยแล้วกับไอ้ตรงนี้ที่ปอกเขาใส่ให้เต็มเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็น ผงแร่เหล็กไหลที่เขาอัดลงไป นะครับอัดไปแล้วมีตัวพอกข้างนอกก็มี นะจะอัดไปด้านในก็มีพอกด้านนอกก็มีท่านผู้ชม เนี่ยนะสุดยอดสุดขลัง นะครับ แห่งปฐพีนี้เลย ผงแร่เหล็กไหลจะมีเหล็กไหลหลายอย่างเลยนะท่านผู้ชมนี่เขาเอามาจริงๆเลยนะ เอามาจริงๆเลยนะท่านผู้ชมเอาให้ผู้ชมได้ชม นะครับของดี มีให้เห็นนะครับหาได้จับต้องได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาถึงตะกรุดต่างๆที่อยู่ตรงนี้นี่เป็นตะกรุดสีดำนะเป็นปลอกลูกปืนแล้วก็เป็นรูปแบบสามกษัตริย์นะหน้าพระอาจารย์อยู่นี่นะครับท่านผู้ชม เรียกว่าหายากเต็มทนแล้วกันนะผู้ชมนะปลอกลูกปืนแล้วก็เป็นสามกษัตริย์เนี่ยนะพุทธคุณสุดยอด นะครับ นี่ก็จะเป็น แนวของตะกรุดทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวผมหยิบให้ผู้ชมเอาออกให้ดู เพื่อได้ชมได้ดูกันว่าวัตถุมงคลแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ย ไม่ธรรมดา นะครับ ถ้าธรรมดาก็คือธรรมดาอันนี้คือไม่ธรรมดาที่ มีพลังงานพิเศษนะครับหรือเป็นตัวรู้ที่เขาคอยบ่งบอกแล้วก็ให้เรา นะครับความขลัง นะครับท่านผู้ชม พุทธคุณเนี่ยอยู่ได้ทุกที่นะครับแต่ต้องมีความดีให้เขาด้วยเขาจะอยู่ได้ทุกที่แล้วก็ส่วนตะกรุดอันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่สวงนะ ท่านผู้ชมที่ผมจับอยู่เนี่ยเป็นตะกรุดหลวงปู่สวงท่านผู้ชม นะครับ ปู่สวงที่ท่านปลุกเสกในวาระของพ.ศ. 25นะ อ้าวขยับขยับขยับอยู่นี่เลยครับท่านผู้ชม ไปโดนเขานะครับ เขาเลยต้องขยับ นะอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดลูกปืนเหมือนกัน นะครับแห่งเขาสุนโมท่านผู้ชมนะเป็นตะกรุดลูกปืน แห่งเขาสุนโมครับ ดอกเริ่มต้นอยู่ที่ 2,999 นะท่านผู้ชม นะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นสุดยอดของวัตถุมงคล นะครับอันไหนที่เป็นรุ่นหนึ่งท่านผู้ชมก็จะเข้าใจแล้วว่าวัตถุมงคลถ้าเป็นรุ่นหนึ่งนี้ก็ถือโอ้โหสุดยอดแล้วล่ะ นะครับอันนี้เป็นขุนแผนอุ้มไก่นะครับท่านผู้ชมขุนแผนอุ้มไก่เนี่ยดีท่านไหนในคนถามอยู่นะครับดีทางโชคลาภการพนันต่างๆนะเกี่ยวกับขุนแผนแล้วก็มาอุ้มไก่เนี่ยไก่ก็เกี่ยวกับตรงนี้อยู่แล้ว นะครับหากินเก่ง ตื่นแต่เช้าอย่างเงี้ยนะฮะ นี่แหละเป็นคุณประโยชน์นะครับนี่คือหลวงปู่สวง แผนอุ้มไก่เนี่ยสร้างพ.ศ. 19นะครับจากภูตะแบง นะท่านภูตะแบงที่อยู่ทางเขมรนี่แหละนะครับให้ผู้ชมได้ชมกัน นะครับ ผมขยับออกนิดนึงนะเพื่อจะได้เปิดทางได้ชมเหรียญได้หลายเหรียญที่อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวผู้ชมจะไม่ได้ชมนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่สวงเหมือนกันนะ ชาวบ้านเขาเรียกกันนะบางทีเรียกหลวงปู่สวง นะครับหลวงปู่สวง นะครับแทนหลวงปู่สวงนะครับนะเนี่ยก็คือเจาะเข้าไปลึกอีกนิดหนึ่งนะผู้ชมจะได้เห็นวัตถุมงคล หลากหลาย แล้วก็เป็นพุทธคุณที่สุดยอดนะครับ เรียกว่าหาไม่ค่อยมีละของดี ของที่หายากเนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก แล้วก็หลายคนหลายท่านก็ มีแล้วหลายคนหลายท่านไม่เคยเห็นไม่เคยมีก็ นะครับเพราะมันไม่ได้หาง่ายนะเหรียญหลวงปู่สวงเนี่ยนะครับ